เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ Anna Rapi-rabi นะคะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนลุคให้กับแฟนคลับจากทางบ้านของ rapirabi นะคะ เชิญเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อสีฟ้าค่ะ
น้องสีฟ้าทำไมถึงตัดสินใจมาเปลี่ยนลุคกับ rapirabi คะวันนี้
ปกติทำแต่สีเข้มอยากทำสีสว่างรู้สึกว่าแบบอยากมีสีผมที่สว่างมั่นใจมากขึ้น
ตอนนี้ก็คืออยากเปลี่ยน เพราะว่าผม ยังไม่สว่างมากพอที่เราอยากจะทำเนาะอยาก
ใช่ค่ะอยากทำสีสว่าง
สว่างมากๆเลย เปลี่ยนลุคไปเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนี้มีโคนผมขึ้น ก็เลยทำให้ดูแตกต่างชัดเจนนะคะ
ใช่
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยน ลุคให้กับน้องสีฟ้าเป็นแบบไหนเชิญเลยค่ะ เชิญค่ะ ของน้องฟ้าเคยทำสีล่าสุดไปเมื่อไหร่คะ
ปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วเลยเนาะ ตอนนั้นฟอกไปกี่รอบคะ
ฟอกไปรอบเดียวค่ะ
รอบเดียวเนาะ หลังจากนั้นไม่ได้ทำเลย ยืดดัดมีไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือจะมีโคนผมขึ้น1ปีค่อนข้างยาวเนาะ แล้วก็ปลายผมที่เคยฟอกมาแล้วก็จะมีความแบบเหลืองๆ แล้วก็ผมเสียนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เพื่อทำให้ดูเปลี่ยนแล้วก็สว่างขึ้น แล้วก็ทำให้โคนกับปลายเนี่ย balance มากขึ้น แล้วก็จะทำการฟอกโคน
ได้
เน้นฟอกโคนผมนะคะ แล้วก็สีที่จะทำกันวันนี้ก็จะเป็นโทน pink gold แบบนี้ เป็นสีคล้ายๆกับโรเซ่ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปถึงขาวโป่งขนาดนั้น แต่ก็จะทำให้ใกล้เคียงนะคะ แล้วก็ตรงโคนก็อาจจะเข้มไล่แล้วก็ไล่ไปสว่าง
ได้
เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวทิ้งเวลาไว้นะคะ เดี๋ยวไปสระผมนะคะ แล้วปกติน้องฟ้าชอบแต่งตัวแบบไหนอะคะ
แต่งทุกแนวอะแล้วแต่ค่ะ
ได้หมดเลย แต่ก็คือชอบแต่งตัวใช่ไหม
ใช่
เห็นเสื้อผ้าเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ชอบไปถ่ายรูปที่ไหนอะ
ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปแต่ว่าชอบแต่งตัว
จริงเหรอ ทำไมไม่ชอบ ไม่มั่นใจเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยค่ะ แล้วทำไมวันนี้ถึงอยากทำโทนสว่างไปเลยล่ะคะ
เคยลง story ค่ะแล้วแบบเพื่อนทักมาว่าแบบว่าเออเปลี่ยนสีผมหน่อยไหมพอดีแบบเพราะว่าคนมันขึ้นเยอะแล้วอะค่ะก็เลยแบบว่าอยากลองเปลี่ยนแล้วก็อยากแบบไปโทนสว่างไปเลย
โทนดำเนาะ
เพราะปกติไม่เคยย้อมสีแบบโทนสว่างเลยค่ะ
สว่างมากๆไม่เคยเลย
ใช่
ก็เลยแบบ
อยากลอง
ไม่ได้ย้อมนานก็เลยย้อมให้เปลี่ยนไปเลยดีกว่า
ใช่
แล้วน้องฟ้าคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนอะคะแบบแล้วแบบมีเพื่อนๆมองเราว่าเราเป็นคนยังไงแบบถ้าเกิดสมมติเจอกันครั้งแรก
ถ้าเจอกันครั้งแรกส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาคุยด้วย
ๆอืมทำไมอะ
จะบอกว่าเราแอบแอบดุแอบแบบว่าไม่ค่อยแบบว่าคุยด้วยอะไร
อือฮะ
แต่จริงๆก็คือคุยปกตินะคะคุยได้ปกติ
คุยปกติเนาะแล้วพอเป็นเพื่อนกันแล้วเพื่อนจะบอกว่าเราเป็นคนแบบไหนพอสนิทกันแล้ว
น่าจะบอกว่าไม่เหมือนกับที่เคยเจอ
อ๋อ ก็คือพอสนิทแล้วก็จะแบบ friendly คุยเก่ง
ใช่ ก็คุยค่ะใช่
อืม
จะแตกต่างกับครั้งแรกที่เจอเยอะอยู่
อ๋อเพื่อนก็จะบอกว่าเออ ครั้งแรกแตกต่างกับครั้งแรกที่เจอนะไม่ได้เป็นแบบที่คิดตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ แต่ว่าแบบเวลาคนมองภายนอกจะคิดว่าหนูแบบเป็นคนชอบเที่ยวชอบออกอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ชอบแบบ
อืม ไม่ชอบอยู่บ้าน
ใช่ชอบอยู่บ้าน
ทิ้งเวลาไว้นะคะ เดี๋ยวสระผมเลยนะคะเชิญค่ะ
Let me see, you won't let me be. Let me see, you let me see, you won't.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนลุคให้กับน้องสีฟ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เป็นไงบ้างคะทุกคนลุคนี้เหมือนเจ้าหญิงเลยเปลี่ยนลุคเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกชอบค่ะแบบสว่างแล้วก็สวย
ก็วันนี้ขอบคุณน้องสีฟ้านะคะ ที่มาเปลี่ยนลุคกับ rapirabi ของเรานะคะ ฝากติดตาม rapirabi คลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย